รูปร่างหน้าตาดูงามสง่าดังราวกับหงส์ใครเห็นเป็นลงกลับบ้านไม่ถูกมาตั้งกี่ราย
เกิดเหตุมหัศจรรย์ค่ะเจ้าแม่ตะเคียนเงินเจ้าแม่ตะเคียนทองปรากฏขึ้นมา นี่ ยืนสององค์
ปากไม่ครับปาก
เห็นไหม เจ้าแม่ตะเคียนนะคะปรากฏขึ้น ขอหวยนะค่ะ
อุ้ยแสกกลางดีกว่าน่ารัก
แสกกลางเหรอ
แสกกลางเลยทำไมอ่ะ
มั่นใจเลย
ตลกไปเลย
ไม่ใช่แต่งผมผู้หญิงโบราณดี
น้องบอกเมื่อกี้น้องพูดว่าไม่แสกกลางก็ตลก
อุ้ย
อันนี้มึงพูดแล้วแหละ อันนี้มึงน่า พูดแล้วแหละ
พี่หนูไม่รู้เรื่องนะ
ใช่อันนี้
อันนี้คือชม
พี่รู้อยู่ว่าเพื่อนพี่เป็นยังไง
อุ้ยขอยืนซ้อนกันหน่อยได้ปะ
ภาพซ้อนอย่างนี้ มึงเคยไหม ทุกคนดูกล้องหน่อยจ้า
สวัสดีจ้าฮาว
How
นี่ฮาว
เรามาถึงวัดกันแล้วนะคะ ก็เอารถมาส่งจนถึงหน้าวัดเลยวัดอรุณคนไทยไม่ต้องเสียงอุ้ยสวยมาก
ไม่ต้องเสียตังค์นะคะเพราะว่าที่นี่เขาจะมีค่าใช้จ่ายของคนต่างชาติ200 บาท
นี่ให้ดูโตอินโตอินหน่อย
เออหันหน่อยเออ
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวย
ไหวอยู่
เนาะ
แต่เหมือนเคยมานานแล้วอะแต่ว่านี่ก็ไม่ได้มานานแล้ว
วัดอรุณเบิกฟ้า วัดอรุณราชวราราม
เจนพี่มาถึงแล้ว
เป็น
ราชวร
ฮะ
ราชวะ อะไรฮะ วัดอรุณ
วัดอรุณราชวร
ราชวา
ดอน
ฮะ วัดอรุณราชวราราม
โอเค
เรามีปัญหาเรื่องของการพูดชื่อสถานที่ตั้งแต่ EP
EP แรก
ชลบุรีแล้วนะ นี่มานี่ก็มี
แล้ว
เดี๋ยวน้องเจนช่วย
ห้องน้ำอยู่นี่
ปวดหัวจัง
อุ้ย สวยนะ
คุณเท้า
คุณเท้า
ขุนเท้าเขาชื่อขุนเท้า
ไม่หมายถึงว่าเท้าอยู่ข้างหน้า
ถุงเท้า
มา
ฝรั่งมองไม่ออกอย่างเงี้ย ฝรั่งก็ถามอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ฝรั่งแบบ what
What the
happened
What the fuck กบตัวอะไร
อันนี้คือไปดูตารางคือจะหาวันบวช
พอดีมีคนรู้มีพระรู้จักอยู่
อ๋อ
พอนาคจา สีกาขอสัก
อ๋อนึกว่าจะหาแบบหาวันบวช
ก็เลยจะดูว่า
ไม่จะหารูปตัวเองเอาไปขึ้นตรงนั้น
โอ้โห
โอ้โห
แล้วรองเท้าแต่ละคน
มีแต่เรื่องดีๆเรื่องราวดีๆเวอร์ในวันนี้นะคะนอกจากฝนแล้วก็น้ำท่วม
โอ้โห
and คนเยอะ and เชอะแฉะ ปะเดิน
คบกันมานานไม่ยอมให้ใช้นามสกุล รักเล็กชุลมุนก็พอจะอดทนไหว
แล้วร้านเช่าชุดอะไรคือเยอะฉ่ำมากแต่อย่างที่บอกค่ะว่าเราก็ดูรีวิวมาเยอะทำให้เรารู้ว่า
ใช่
เราต้องเลือกร้านที่ชุดสะอาด
สะอาด สะอาดและน้องบอกว่าชุดซักทุกวัน ก็การันตีเลย
ถึงไม่มีคนเช่าก็ซัก
ใช่ไหมว่าง ไปแบบว่าน้องชุดสะอาดจริงแล้วก็บริการดีไม่บอกเลย
เออจริงตั้งใจทำมากใครที่เคย
แล้วก็เดี๋ยวหาฉากหาอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่ตอนเนี้
แล้วเดี๋ยวไปติดตามภาพสวยๆเนาะ
ยฉากอะ กล้องกลับกล้องหน่อย เอาไงดีวะ
เอาไงเนาะมีคนเต็มไปหมดเลยแต่ไม่ต้องกังวลใจเพราะว่า
อะ
ของเราเจ้าของร้านมาดูแลเองนะคะ
ไงดีวะ
ท่านจะมาดูให้ตอนนี้เจ้าของร้านก็เครียดนะคะว่าจะถ่ายยังไงดี
VIP นู่นชั้นนู้นนะ VIP เวอร์เจ้าของร้านมาดูเอง
คนเยอะมาก
เขาไม่ให้ขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปเลยแม่